สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Pioneer ทุกคนกลับมาพบกับกันดาอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ และเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือเรื่องของการแปลง Fiat หรือเงินสด หลังจาก Mainnet Expansion นั่นเองค่ะ วันนี้กันดาไม่ได้มาคนเดียวแต่เชิญกูรูคนเดิมของเรา คุณอ่องมาช่วยไขข้อข้องใจด้วย สวัสดีค่ะคุณอ่อง
สวัสดีครับ คุณกันดา และสวัสดีชาว Pioneer ทุกท่านครับ ยินดีมากครับที่ได้มาพูดคุยกันอีกครั้ง เพราะหัวข้อวันนี้สำคัญมากครับ มันเกี่ยวกับโครงสร้างการเงินของพายในอนาคตเลย
ใช่ค่ะคุณอ่องมีคำถามเข้ามาเยอะมากว่าทำไมเงินจากภายนอก ธนาคารหรือบริษัทต่างๆ ถึงจะไหลเข้ามาใน Pi Network คะในเมื่อเขาก็มีระบบเดิมอยู่แล้ว Pi มีดีอะไรที่ระบบปัจจุบันไม่มีเหรอคะ
คำถามนี้ดีมากครับ และเป็นจุดที่หลายคนเข้าใจผิด จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าพายไม่ได้มาแข่งกับคริปโตตัวอื่นครับ แต่พายกำลังสร้างระบบการชำระเงิน และการจัดการบัญชีระดับโลกที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า เหตุผลที่มันไหลเข้ามา เพราะระบบเดิมอย่าง SWIFT นั้น ช้าและแพง ส่วน Stablecoin ทั่วไปก็ยังมีปัญหาเรื่องความโปร่งใสและกฎระเบียบ แต่พายแตกต่างครับ พายมีระบบ เค วาย ซี และ เค วาย บี ที่ครอบคลุมกว่า สองร้อยสี่สิบ ประเทศ ซึ่งตรงตามมาตรฐานสากล ทำให้ธนาคารและองค์กร เชื่อถือและกล้าที่จะเชื่อมต่อระบบเข้ามาครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมีความน่าเชื่อถือและตรวจสอบได้มากกว่านั่นเอง แล้วทีนี้กระบวนการที่เงินภายนอก จะเปลี่ยนมาเป็น PIUSD เพื่อให้เราแลกเปลี่ยนเนี่ย มันทำงานยังไงคะคุณอ๋อง
ครับ ขั้นตอนจะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อมี stablecoin จากภายนอกไหลเข้ามาในระบบ มันจะถูกนำไปเข้ากองทุนสำรอง และระบบ เอ ไอ จะจัดการซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ เพื่อค้ำประกัน จากนั้นถึงจะสร้างเหรียญ PIUSD ขึ้นมาบนเชนครับ แปลว่า PIUSD ทุกเหรียญมีสินทรัพย์หนุนหลัง ปลอดภัยและโปร่งใสมากครับ
ฟังดูมั่นคงมากเลยค่ะ แล้วสำหรับพวกเราชาว Pioneer ถ้าอยากจะถอนเงินสดออกมา ขั้นตอนมันยากไหมคะคุณอ๋อง
ไม่ยากครับ รูปแบบคือเราเปลี่ยนพายของเราเป็น PIUSD ก่อน แล้วส่งไปยังแพลตฟอร์มเทรดที่ได้รับอนุญาตและถูกกฎหมาย จากนั้นก็ถอนเป็นเงินท้องถิ่นได้เลยครับ แต่จะมีขีดจำกัดต่อวันหรือต่อเดือนเพื่อรักษาเสถียรภาพนะครับ แต่ผมอยากจะแนะนำนิดนึงครับว่า อย่าเพิ่งรีบถอนออกมาหมด
อ้าว ทำไมเหรอคะคุณอ่อง การมีเงินสดก็น่าจะดีไม่ใช่เหรอคะ
คืออย่างนี้ครับคุณกันดา ในระบบนิเวศของพาย อำนาจการซื้อภายในจะสูงกว่าเงินสดภายนอกครับ เพราะไม่มีตัวกลาง ต้นทุนต่ำ ถ้าเราถอนออกมาเป็นเงินสด เราอาจจะเสียโอกาสในการซื้อของหรือบริการที่คุ้มค่ากว่าในอนาคตครับ ผมแนะนำว่าควรถอนเท่าที่จำเป็น เช่น ค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน หรือทุนทำธุรกิจก็พอ ส่วนที่เหลือเก็บไว้ในระบบเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มดีกว่าครับ
โอ้โห เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยค่ะ เก็บไว้ใช้ในระบบคุ้มกว่าจริง ๆ ด้วย แล้วเรื่องการ lock up หรือการวางเดิมพันเหรียญล่ะคะ เห็นมีทั้งบน chain และบนแอป มันต่างกันยังไงคะ
ต่างกันชัดเจนครับ การวางเดิมพันบน chain คือการล็อกเหรียญเพื่อรับผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ย คล้ายๆ ฝากประจำครับ อันนี้ได้เงินเพิ่ม แต่การวางเดิมพันบนแอปต่างๆ อันนี้ไม่ได้ผลตอบแทนที่เป็นตัวเงินนะครับ แต่จะได้เรื่องของการมองเห็น การโฆษณา หรือสิทธิพิเศษในแอปนั้นๆ แทน ต้องเลือกให้ถูกวัตถุประสงค์นะครับ
เคลียร์เลยค่ะคุณอ่อง วันนี้ได้ความรู้แน่นมากๆ สรุปคือพายไม่ใช่แค่เหรียญไว้เก็งกำไร แต่เป็นโครงสร้างพื้นฐานการเงินของโลกยุคใหม่จริง ๆ ใครที่ถืออยู่ก็วางแผนกันดีๆนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณอ่องมาก ๆ เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับเพื่อนๆที่ดูจบแล้วคิดเห็นยังไงกับเรื่อง PIUSD และแผนการใช้เหรียญ คอมเมนต์บอกกันดาไว้ข้างล่างหน่อยนะคะ และที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญแบบนี้สำหรับวันนี้กันดาและคุณอ่องต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ